โปรเน็ตไม่อั้นความเร็ว สิบห้า เมก ให้เน็ตที่ปริมาณ ห้าสิบ กิก นาน สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติ หก เดือน รายละเอียดโปรโมชั่นมีดังนี้ครับ ปริมาณความเร็วเน็ต สิบห้า เมก เล่นได้ไม่จำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ กิก ค่าฟับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต และเล่น Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด โทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ สองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น วิธีกดสมัครเติมเงินให้ครบ สองร้อย บาท จากนั้นกดโทร ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าศูนย์สองหก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม กดโทรออก โปรโมชั่นนี้สมัครได้ทั้งเบอร์เก่าและเบอร์ใหม่ หรือว่าเบอร์ย้ายค่าย หมายเหตุ ปริมาณความเร็วของเน็ตขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่คุณสมัคร เน็ตที่มีความเร็วสูงก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นด้วย ฉะนั้นแล้วกรุณาเลือกเน็ตให้เหมาะสมกับตัวคุณ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ